Give it to me. Give it to me. Give it to me.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Xiaomi Curved Gaming Monitor G34WQI จอที่เล่นเกมดีที่สุด คุ้มที่สุด สวยที่สุดแห่งปี 2024 จาก 12,990 บาท เหลืออยู่ที่ 9,990 บาท ถึง 8,990 บาท ใครที่อยากได้ส่วนลดคุ้มๆแบบนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพิ่มเติมเอาไว้ให้ มาดูที่สเปคตัวนี้กันเลยดีกว่า มากับ Curved Display Panel VA 34 นิ้ว ความละเอียดเป็น WQHD แบบ 21:9 มากับอัตรา refresh rate 180 Hz ถ้าเราเทียบใน rate ที่ราคาพอๆกันเนี่ย ตัวนี้สีจอดีกว่า สวยกว่า คมกว่า และโค้งรับสายตาได้ดีมากๆ ขอบเขตสีหน้าจออยู่ที่ 95% DCI-P3 และ 100% sRGB ใครที่เป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยห้ามพลาดเลย เพราะว่าตัวนี้รองรับเทคโนโลยี AMD FreeSync Premium ภาพในเกมเนี่ย smooth เนียนตาแบบสุดๆ และถ้าเกิดเรามีจอเดิมอยู่แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนมาใช้เจ้าตัวนี้ด้วยล่ะ อย่างแรกเลยคือหน้าจอ ultra wide โค้งๆแบบนี้เนี่ยพื้นที่การใช้งานคือเหลือมากๆ เพื่อนๆสามารถแบ่งหน้าจอ 2 จอ 3 จอได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อจอเพิ่ม ครบจบในตัวเดียว ใครที่จะเอาไปใช้ทำงานเนี่ยพื้นที่ในการทำงานตัดต่อกว้างมากๆ ใช้ตัดต่องานลากไทม์ไลน์ต่างๆ สะดวกแบบสุดๆ เราสามารถเลือกวาง layout การทำงานได้แบบเต็มที่ หรือใครจะเป็นสายดูหนังก็ฟินๆเพราะหน้าจอตัวนี้สีมันดีมากๆ ถ้าใครเคยซื้อจอ ultra wide ของแบรนด์อื่นที่เป็น Panel VA เนี่ยก็จะรู้ว่าสีมันอาจจะซีดหรือว่าอาจจะจืดกว่านี้นะครับ การไล่แสงเงาก็จะธรรมดาทั่วๆไป แต่กับหน้าจอ Xiaomi Curved Gaming Monitor G34WQI ตัวนี้เนี่ยที่ถูก calibrate มาจากโรงงาน ผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันดีแบบจริงๆ แล้วก็เมนู setting ต่างๆ มันสะดวกมากนะครับ เพราะว่าบังคับด้วยจอยสติ๊กเพียงอันเดียว ใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็เร็ว บอกเลยว่าประทับใจแบบสุดๆ และที่สำคัญคือตัวนี้มีไฟ RGB มาให้ด้วย ปรับแต่งสีได้ตามใจชอบเลย แถมขาตั้งจอที่เขาให้มาเนี่ยก็ออกแบบมาดูดีมากๆ ปรับหน้าจอขึ้นลงได้แบบอิสระ หมุนซ้าย หมุนขวา ก้ม เงย แต่ติดอยู่นิดนึงนะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถหมุนแบบ 180 องศาได้ แต่แค่นี้เนี่ยก็เหลือๆแล้วครับผม เรามากันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า สายเล่นเกมกับสายเสพคอนเทนต์นะครับ ผมตั้งค่าหน้าจอเป็นแบบ DCI-P3 แล้วก็ตั้งค่าอย่างอื่นเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลย เป็นหน้าจอคอมที่เล่นเกมได้แบบฟินมากๆ และที่สำคัญคือจอตัวนี้เนี่ยสามารถเปิด HDR ได้ ใครที่ชอบเสพภาพสวยๆ อย่าง Forza Horizon 5 นะครับ การไล่ฉากแสงเงาตัวรถ แสงสะท้อนใบไม้ต้นหญ้า rim light บรรยากาศต่างๆ หรือจะเป็นฉากตอนกลางคืน การไล่โทนแสงเงาในที่มืดเนี่ยทำได้ดีมากๆ เสียงท่อ แสงไฟที่ออกจากท่อ หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ควันต่างๆ คือฟินจนแทบแบบไม่อยากออกจากบ้านเลย บางทีเราแค่เปิดคอมทิ้งไว้เฉยๆก็ฟินแล้วนะครับ แล้วมาต่อกันที่เกม Spider-Man Remaster ฉากเคลื่อนไหวของตัวละคร Spidey ในเมืองมหานครนิวยอร์กเนี่ย เวลาที่เราไต่ตึกหรือว่าโหนใยแมงมุมกระโดดไปมาเนี่ยโอ้โหคือมันฟินแบบจัดๆนะครับ ความเพลินที่จอแบนอื่นๆเนี่ยไม่สามารถทำได้บวกกับฉากต่อสู้ หรือบวกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะเนี่ย หรือการใช้เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ หรือจะเป็นการทำภารกิจในเมืองเนี่ย โอ้โห แต่ละฉากคือทำได้ดีมากๆนะครับผม ยอดเยี่ยม และมาต่อกันที่เกม Hogwarts Legacy นะครับ เป็นเกมแนวแอคชั่น Open World ของเหล่านักเรียนพ่อมด เนื้อเรื่องก็จะคล้ายๆกับ Harry Potter เลย มันก็จะรูปแบบว่าออกเดินทางสำรวจสถานที่ใหม่ๆ ในขณะที่คุณสำรวจอยู่เนี่ยก็ค้นพบกับสัตว์วิเศษมากมายนะครับ มีการปรับแต่งตัวละคร การปรุงยา การฝึกไล่คาถา อัปเกรดความสามารถ และก็กลายเป็นพ่อมดแม่มดแบบที่คุณอยากจะเป็น ตัวละครของคุณเนี่ยเป็นนักเรียนที่ถือครองกุญแจแห่งความลับโบราณที่อาจทำลายโลกแห่งเวทมนต์ให้แหลกสลายได้เลย มีทั้งการสร้างพันธมิตร การต่อสู้กับพ่อมดแม่มดมนต์ดำ และก็การตัดสินชะตากรรมของโลกแห่งเวทมนต์ ใครที่เป็นแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้วนะ โอ้โห แล้วมาเล่นเกมนี้บวกกับจอ Xiaomi G34WQI ตัวนี้เนี่ย โอ้โห คุณพระ ตายตายตายนะครับ โอ้โห อย่างฟิน
I know what you did to Iona Morgan, and I'll not forget it. Better be a beast.
มาต่อกันที่เกม Palworld นะครับ เกมนี้เนี่ยเหมือนได้เติมเต็มชีวิตในวัยเด็กที่เล่นเกมโปเกมอนของผมเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนมากๆ fanboy โปเกมอนอย่างผมที่เล่นจอเล็กๆมานาน ได้ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เนี่ย โอ้โห แทบจะกรี๊ดนะครับคุณผู้ดู เพราะว่าฉากการต่อสู้ การล่าบอส เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ คือมันฟินจริงๆ หรือแค่แบบว่าเราอยากชิลๆมานั่งพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยเราก็แค่มายืนดู Pal เราเนี่ยตัดต้นไม้ทำกับข้าว ขุดหิน ขุดแร่รดน้ำต้นไม้ โอ้โห ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> แล้วเพื่อนๆเคยไหมครับแบบนั่งเฉยๆเนี่ยแล้วก็มีความสุขแล้วแทบไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โห สุดจัดๆ และถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาลองเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ต้องมีไว้ติดห้องเพิ่มอีกสักหนึ่งตัว เล่นเกมก็ได้ ดูหนังก็ดี ทำงานก็แจ่ม แถมราคาดีขนาดนี้ <laughs> โอ้โหซื้อเลยครับ โคตรคุ้ม แต่เรามาดูข้อพิจารณาของเจ้าตัวนี้ดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย เวลาที่เราดูวิดีโออัตราส่วน 21:9 เนี่ย บางคอนเทนต์เนี่ยมันไม่เต็มจอ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิดีโอคอนเทนต์ ถ้าเป็น 21:9 แท้ๆเนี่ยเต็มจอไม่มีปัญหา แต่ถ้าบางวิดีโอเนี่ยเป็นแบบ 16:9 แล้วเขามาใส่ขอบดำอ่ะ อันเนี้ยมันก็จะไม่เต็มจอ ซึ่งก็เป็นข้อพิจารณาอยู่นิดนึง แล้วก็เกมบางเกมเนี่ยไม่รองรับอัตราส่วนนี้นะครับ ขึ้นอยู่เป็นเกมเกมไป แต่ส่วนใหญ่หลายเกมก็รองรับนะ ข้อที่ 2 ขาจับจอแบบ VESA Mount 75x75 มิลลิเมตรที่ใส่แบบพอดีเลยเนี่ยอาจจะหายากไปสักนิดหนึ่ง ใครที่มีตัวดีๆแนะนำแอดก็แนะนำได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยขาเดิมๆจากโรงงานก็สวยและมีความเป็นเกมมิ่งบวกสาย Workstation และข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายส่วนลดตัวนี้มีจำนวนจำกัด ใครที่สนใจก็รีบไปตามกันได้เลย ก่อนที่ของจะหมดสำหรับวันนี้ใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ